ยุบแปลงนี่เจ้
รับร้อย
อ๋อโอเคครับ โอ้อย่างรอเลยพ่อวัด ไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรถติดครับพอดีพ่อไอ้พ่อวัดเพิ่นแล่นไก่หน้าบ้านผมนะเพิ่นเลยบอกว่าเออรถติดซั่นเนาะครับ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับเบิ่งหน้างานพร้อมกันว่า มันติดติดหน่อยติดหลายส่ำใดเนาะผม ไป สวัสดีเสี่ยมอส เอ้ย ทำไรอ่ะ โอ้ได้แบกเล่นวะ
อืม
เออเอาไปปลูกใส่ครับพ่อ
นั่นแหละน้ำนะลูก
เอาไรบ่
นี่อัน มันฝังไว้
โอ้ย อาบรู้ว่ากล่องที่เห็นบ่นะครับผม ไอ้ ห้าห้าติดคีบของเสี่ยมอส
เกม
จมเกม
เกมนะ
เกมละ
ติดทนติดท้องไง
เออ เออพระเอกเข้ามาแล้วครับ มั่งป้าแล้วไปยัง
เสร็จแล้ว
เรือละ เรือไทยเดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวใครกับคีบเศษไม้หน่อยหน่อย
อ๋อ ฮะ
คีบเศษไม้นิดๆหน่อย
อ๋อ ไม่เห็นได้ กองไว้น้ำมันนั่นแต่ โอ้โห
โอ้ใช้ทำพร้อมจ้ะ
ครับผม
โอ้
เขากล้องปะ
บ่บ่
เดี๋ยวมาไง
อ่าครับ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  อ่ะ อุ้ย บักเครื่องรอเลย เสี่ยมอสบอกว่าเกม พะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะแปะน้ำพอนะ ไว้แล่นลงไปจมน้ำกันวะอีแล่นลงไปจมน้ำกันเจ้
ว้าวขึ้นเที่ยนึงแล้วอยู่เลย
เออไป ได้ไถเอ็กหน่อยไป อ่ะได้ไถเอ็กหน่อยไป
ว้า
โอ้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 แล้วก็เปียกเจ้ โอ้ น้องสาได้พ่อน้องสาได้
ตั้งนาว่าสวยเว้ย ตั้งนาว่าสวยวะ
เรียกว่าได้เด้อ อ่าเป็นน้ำเลยไหม
แรงเก่า
ครับ สองเผากับสองเผาแล้วเว้ยจังหวะเนี่ย โอ้โห
เนี่ยกูมาเอาขึ้นเลยว่า
เออรถเชียบ ติดติดงวดก่อน พ่อขึ้นลงมาเลิกแท้
ฮะ มันแกนอยู่มั้ง
แต่ โอ้โห อาด เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้
น้ำเนี่ยคือ
สถานการณ์ รถติด อือ นี่ห้อยรถเก่าบ่นี่
เออผมว่าลากสองเที่ยอยู่
อาด
เพราะถ้าแกน
แล่นมานี่ปึ๊บ
กูร่อนนี่สิบ่เป็นหยัง ไปเบิ่งบ่
เลี้ยวลงมา
มีแต่เอา
เรียบร้อยเลย
รถมาถอยเอา
อ่าบักเครื่องล้อเลยครับรุ่นนี้ อ่า <laughs> ติดทองแล้วครับ เอ๊ะนี่ ดึงขึ้นว่าเจ็ดหกเข้านี่ ตัวตอนหน้านี่แก่นนี่ครับช่วงช่วงช่วงรถไอ้เจ็ดหกยืนนะครับผม ติดขั้นหนาละ นี่ครับ โอ้โห ล้อหน้านี่ ครึ่งล้อล้อหลังครึ่งล้อ เป็นไงพระ ความคิดเห็น โหดป่ะซ้ำน่ะ
มันทาบ่สวยแหล้ว
เด้อ
คันทามันสวยกว่านี้มันมันก็บ่ยากแล้ว
มันเรียกไม่ได้แล้ว
เออ ทามันบ่สวยนี่ที่มันดึงวันนี่ดิ
คิดว่าคืนปะ
โอ้ยเดียวอยู่บ่ล่ะฮะ
เนี่ย มั่นใจในความแรงมันปะ
อืม
บ่ อ่าดอลังนี่กลมอูดูดเลย
ว่าหันก็ ลิบซ้ำกันนี่ละ
เด้อ
นั่นเด้ห้อย
ครับ ขึ้นขั้นย่อยๆขึ้นเล่นปะ
ห้อย จะว่าอย่าดับรถ
<laughs> สามสูบนี่พ่อเนินๆบ่ทาวะ
อืม
เร่งบ่ค่อยขึ้นเลย
มันเร่งมือเนี่ยต่อไปรถ
ครับ เออ นี่ครับดินมากนะพุ่นครับห้อยดิน
อ่า
บ้า
ไม่รู้เอาส่วนไหนคิดสิมันก็ว่าได้มั้ยล่ะ
<laughs>
น้ำมือจื้ออยู่ยังลงมาอยู่ก็ว่าได้มั้ย
เทียบเบิ่งคลิปผม <laughs> มันเลี้ยงปลาได้เด้อเนาะ
ว่าเลี้ยงปลาได้ละ
เนาะ เอ อ
ออกมาถอยเอาเนาะ หัวปลูกก็มีอยู่ไหม
นี่ครับ เหลือสองกล่อง สามกล่องน้อยๆ
ฮะ ก็จังหวะก็ถอดหัวปลูกออกกันละ ใส่แนวฝังปุ๋ยมาถอยเอาคือเฮ็ดให้มันต่อ
ครับ
ถ้ามันไถเลิกลงเลิกกว่านี้อีกนี่ เรียบร้อย
อันนี้ตอนแรกป่ะเนี่ย
แม่นตัวแรกไถลงไถทำนี่แหละ
เบอร์
ฮอดว่ากันได้ไถฮอดให้อยู่ ไปฮอดเกียบดินน้อยน้อยเดียวแล้ว
ครับ
ว่า
อืม นี่ครับ เดี๋ยวรอเสี่ยมอดเพิ่นไปเอาสลิงนะครับผม
มาบ่ได้
รอเสี่ยมอดไปเอาสลิงมาดึงกันกัน
ผมยังบอกว่าเจ้าเขาไม่อยู่เรื่อง
นะครับ
มีแต่ถอย
นี่นะครับผมอุปสรรคของ ชาวไร่อ้อยนะครับ พอหน้าฝนก็
ใช่ว่าเสียอะไร
ต้องวิ่งรถติดตมกัน มาแล้วครับเสี่ยมอด
เดี๋ยวมอสกำลังมา
เสี่ยมอดตัวแรง
อ่า หน้านี่อิ่มไปเลยหน้า
นี่ครับ
แต่ว่ามันบ่ติดหลายเขามาหรอก
เรากินหลายต่อทานบ่สวย
แต่ว่าทาบ่ได้
อืมข้าวได้เงิน
เอามาเส้นเดียว ไป
เดี๋ยวก็ฮอดได้ลงอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆกันครับ คิดว่านายบ่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่า
หา
รถหลากมันคันใหญ่อยู่นะครับผม แล้วก็ยืนอยู่มองดินแก่นจักหน่อย
เอาเนี่ย ต่อต่อเต้น ห้อง
ครับ
ฐานมันนะฐาน
เอา เดี๋ยวมาเบิ่งวิธี การ คว้างสลิงของเพื่อนครับ นี่
ไปต่อสินะ สวยไง สอบเขาเป็น
อืม
สอบหัวให้นะ
ครับ
นี่ก็ว่าเส้นเดียวอะ
เอ๊ะ
คือไฟแบบสี
หำหำหำ
ว่าอยากบ่ายนะน้ำมันวะ
วันน่ะ
ไป
อันนี้ครับเจ็ดหกอันเลย ครับผม
มาหักกับพังท่านละ
แล้วก็อันนี้คัดไว้โอเคครับ
อยู่อะ
เอาต่อหูอย่างไรไอ้ ฮะ หูอย่างนี้หน่อยๆ
นี่
อืม
นี่เลย
นั่งสิบ่
มาอย่างนี้
อืม อ่ะครับผม ทีมงานยังเกาะ
ไหลเทียบ
ฮะ
ทีมงานไหล
ร้อยเสียบ ไปเดี๋ยวเบิ่งทีมงานร้อยเสียบครับผม อุ้ยลงมาอีกหน่อยนึงก็จมเนี่ย ไปครับผม จังหวะนี้ ได้ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม ลำดับต่อไปเป็นการกระชากนะครับ จะขึ้นไม่ขึ้นก็ดูกันเอาเองครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นภาพหน้าปกพอดีนะครับผม อ่าเสี่ยมอดอ่าประจำการหาศูนย์หาอีแล้วครับ อ่าสตาร์ท พี่ใหญ่เจ็ดหกเราสี่สูบนะครับผม หาหาสามสูบครับไป เอา เฮ้ยลุดลุดลุด ถอยมาไหมว่าถอยมาไหม ถอยไปไหม ถอยไปไหม
ขอไหมขอไหม
วาย พับเป็นตัวยูเลย โอนคอขึ้นกันได้ดอก เหล็กมันบ่เหนียวบันไดนี่มีสลักอีกป่ะ โอ้โห พับเป็นตัวยูเลย แต่ว่ามันคอขึ้นเลยครับเหล็กมัน บ่แข็งบันได มีสลักอีกวะพ่อ ว่าดึงบาดเดียวโกงเลยวะ สัมผัสเอ้ยรู้สึกถึงความแรง ไปครับผม เบิ่งกันไหมครับไป เอาลุดลุดลุด ไว้มันง้ออีกแล้ว โอ้ยตาย โอ้ยเหล็กยังก็ขี่ไล่แต่ว่า เอา <laughs> โว้ย เอาไปแลกไข่ขี้แก้มเดี๋ยวมัด
ขึ้นเหรอ
เอาไปแลกไข่ขี้แก้มเพราะ ของปลอม
เราสลักนะ
สลักมีบ่เนี่ย ไว้อ่อนให้เนาะ ไปไปเคาะขึ้นก็ได้ดอกว่า
อ้อมความทุกขึ้น
อืม ใส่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 โซ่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 ผลงานนะ ว่านะบ้ย <laughs> ประแจเลื่อนดีไซน์ใหม่นะครับผม โอ้สลักไหม สลักมันจะเลี้ยตนฮะ ครับ โอ้เดินหอบด้วย องค์ประท่านได้ติ่งขี้เอกบาทด้วยครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการ ขาดขาดขาด
ผมมีแล้วบิดได้
หูเชื่อมเลยขาดอ่ะ
ไม่ใช้งาน
เอา ลองดูลองดู
โอ้
ครับผม ไป วินาทีต่อจากนี้ไปนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับผม ไป เอาละครับผม ไปครับ เออเบิร์ดสามสูบนี่ครับเชียงสามสูบเบิร์ด โอ้ไปได้ครับ แม่ สุดยอดรอดไปได้ครับ ผ่าน ไป ผ่าน ดูร่องรอยครับ ล้อนี่เปลี่ยนสีแล้วผมขอบกระทะ เนี่ยครับ อุปสรรคของชาวไร่อ้อยนะครับมันก็มียากมีง่ายนะครับผม รถติดก็เป็นธรรมดานะฝนตก ไว้พยาผู้ผู้ใดอยากให้มันติดนะครับเพราะว่ามัน สามันเสียเวลาครับผม ไปถอดสลิง พอพอวัดเราก็ไปไถให้ไถหน้าคือเอาเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาออกไปเบิ้งนะครับผม เมื่อนี้ผมก็ว่าสิ ไปเบิ้งไอ้ คนงานฉีดยาคุ้มให้อยู่ครับ
มาตายที่แล้ว
ครับผมไปแล้วได้พ่อบ้านเนี่ย
เออให้ให้
ไปไถผู้เดียวป่ะ เหงาป่ะผู้เดียวเหงาป่ะ
เป็นวนบ่ได้เด้องั้น
<laughs> อ่า ไปครับผม ครับผู้ช่วย มีรถใหญ่ๆเชี่ยวอุ่นใจครับ เดี๋ยว ติดตามสถานการณ์ของเสี่ยมอดเพิ่นสิไปอย่างไรต่อ น่าจะ คีบได้อยู่บ่เนี่ยนะ เสี่ยมอด เสี่ยมอดคีบอยู่ก็บ่ คีบ โอเคเสี่ยมอดคีบอยู่ เจ็ดหกก็ไปไว้แต่ว่า ไอ้เทียมันติดอีกไหม โอ้โหเสียงท่อ อ่า เรียบร้อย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  เรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปว่า <laughs> มันมีแววแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหอยู่ อยู่ ดะ แปลอีกกองนึงแปลเสียมอดแปลอีกกองนึงดันชีพค่อยดันไปแปลอีกกองนึงเลย ไปครับ โอ้โห อ่า เนี่ยผมเอา เนี่ยอยู่แล้ว แต่ว่าน่าจะได้นะครับแต่ว่าถ้าผมไม่มีรถดึงผมเอาชีพค่อยๆดัน ดันให้มันเงยให้มันถอยไปเรื่อยนะ ก็เลยพอไปได้อยู่ครับเพราะว่าถ้ามีอ้อยกำเต็มๆอยู่ในมือเนี่ยไปได้ครับ นะ เสียมอนคือว่าเอาชีพดันไป เอาชีพค่อยๆดันให้วางไปมันไปอยู่
ไป
กดลงงัดขึ้นกดลงงัดขึ้นมา
เออบ่บ่ฟังเลย
โอ้ย
นะไป
เอา
เดี๋ยวร้อยฟัง
จัดไปสัน
เดี๋ยวตาตาอ้อย
เดี๋ยวตาอ้อยแตก <laughs> ไปเอาแล้วแต่ว่าสันครับเอา ผมว่าขนาดที่ติดอยู่นะ
แรงแล้ว แรงไป
เสี่ยมอสต้องถอยมาอีกจักหน่อยเนาะ เอาลงมาว่าติดได้เลยจมเลย โอ้ บรรยากาศนี่คือมักใช่ปะ ยังมั่นเลยเสี่ยมอส แค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอกโอเค
ไม่บอกว่าสองเส้นแล้วน่ะ
เสี่ยมอสเสี่ยมอสถอยอีกจักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคว้างให้พอดีแล้วซ้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมคว้างให้ ไปไปถอยมาอีกไปเจ้า
เอาไว้กัน
อย่าโยกข้าได้วะอย่าโยกข้าได้ดึงโฟงด้งไปเลย
อ่ะ
โฟงด้งเลย
ญาติทางนี้แล้วมันจม มันว่าอยู่หมองมันนะครับเนี่ย
จมดอก นะครับลองดูครับผม เออเดี๋ยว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 ไอ้เพื่อนถอยมาพ่อถอยลงมายัง เดินขึ้นไปพ่อเดินขึ้นไป พ่อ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  ครับเอาไปอีก เอา เอา ผมดึงมันจะไปวะ นี่แล้วเครื่องสามสูบใจมันเบิดครับผมมามาพ่อมาแล่นขึ้นไป <laughs> มวนกรุบเลยมองเนี่ย บอกเลยว่าต่ออ้อยมูลเอเล่ ครับผม
เอาได้อยู่วะ
ทำนี่แหละครับพ่อ เอาครับเอาว่าเสียบสลักครับผม โอ้สลักเอียงก็มินเลยวะ ไป เอาครับผม ไปละ โอ้โห มา ปาด สองคันอย่างแรงครับ อ้วนนะ ไอ้ครับน้องลากกันไปแล้ว เบิดแล้วเมื่อพ่อบ้านเนี่ย ครับผม ไป โอ้โห ศึกครั้งนี้ก็ไม่โหดเท่าไหร่ครับ <laughs> เพราะว่ามันยังมีหมองแกนหมอง ไอ้หมองเฮิมเฮิมอยู่นะ แต่ว่าคันโล่มไปเบิดเนี่ยกัน งานเข้าเลยครับ นี่ครับผม สุดยอดรอดไปได้ครับผมกดใจไปหนึ่งไลค์ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยมอส เอ้ยกับมันชี้รถหนี้กันไหม นี่ครับ เบิดแล้วครับ เสริมดอกยาง เสริมดอกยาง <laughs> โอ้ ครับ โอ้โห
อยู่ประตูไฟร้านนะครับ
ครับผมเสร็จสิ้นภารกิจครับผม
นะครับ ไม่วิ่งลงสาย
เอารถไปเก็บนะครับ นะครับ
คนลงรถ
<laughs> ฮะ เอาลองมึงเถอะ โอ้ ดีไซน์ไหม แนวกดเนาะ เอา เอาเบรก เอาวางลง เอา พอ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  เออ
เดี๋ยวดู ทำหนาดูดู
แหมมันแค่เก่าอยู่
ใช่ไป
ระวังมือผมเนี่ยเอาวางลง อ่ะ เอาบาเนี่ยจัดเต็ม โอเคครับ อ่า ไม่พะ เอาวางลง ครับ จากนั้นมันโป่งดงเนี่ย
ต้องไปทางดัน
โอเคครับ เอา อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง
แล้วเขาเอาค้อนปอน
อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งวางลงครับ โอ้ยบ่ลงดอกมันต้องตีเอา พอครับพอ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 
ค้อนเดียว
เอาดีไซน์ไหม กัดตายได้อยู่ไปโอเคครับผมโชคดีครับวะ ไป เดี๋ยว โอ้ ไปขึ้นกันอยู่พุ่นเลยตอนนี้ ไปครับ คลิปนี้เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม คลิปหน้าพอกันไหมนะครับเด้อ คลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ เสี่ยมอดก็เอารถกลับลังแล้วครับผม ไป สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.